ลูกบอลแพรปักสมุนไพรและถุงหอมตำรับแพทย์แผนจีนเหล่านี้นำมาจากโรงพยาบาลแพทย์แผนจีนจ้วงนานาชาติกวางซีค่ะเป็นสมุนไพรศาสตร์การแพทย์แผนจีนภูมิปัญญาท้องถิ่นนับพันปีค่ะ
คุณผู้ชมคะนั่งอยู่ตรงนี้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นกลิ่นสมุนไพรนะคะจากลูกบอลแพรปักเนี่ยแหละค่ะที่มาจากเมืองจีนค่ะรวมไปถึงถุงหอมน่ารักน่ารักนะคะหลายถุงแบบนี้เลยนะคะก็แต่ละถุงเนี่ยนะคะก็มีทั้งสมุนไพรค่ะที่เป็นยานะคะที่ช่วยทำให้ภูมิร่างกายของเราหรือว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นอาจจะไม่ใช่เป็นยาที่ใช้รักษาโดยตรงค่ะแต่ว่าอย่างน้อยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการค่ะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาที่จะป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อโรคต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียโรคประจำตัวหรือแม้แต่กระทั่งโควิดเองนะคะที่ตอนนี้เองเมืองจีนก็มีการนำแพทย์แผนจีนยาตำรับจีนเองค่ะไปรักษาร่วมกับยาทางตะวันตกแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาโควิด สิบเก้า เนี่ยดียิ่งขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับยาสมุนไพรจีนและก็ยาตำรับแผนจีนกันค่ะกับท่านผอ.กู้หงชิงนะคะผอ.ศูนย์วัฒนธรรมจีนนะคะสวัสดีค่ะ นินห่าวนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติของสมุนไพรที่อยู่ในลูกบอลแพรปักแล้วก็ถุงหอมสมุนไพรเหล่านี้นะคะเขามีคุณสมบัติยังไงบ้างอะคะ
这些香囊，这个这上呢，大家看到的是除了这个香囊，还有绣球。嗯、呃，大家能看到这个各各式各样的这形状，还有造型。那里头的这个呃，不管什么造型，里头主要是中药，包括有一些什么苍术啊、藿香啊、肉桂、山奶，这些都呃中药制成的。里头呢，能那大家能够闻到一个很香的香味儿，里头能够起到一个芳香、化湿、解毒、辟邪，还有一个就是防止呼吸道感染，能够提高自己免疫力这么个作用。这种香囊呢，在这个啊、呃、我们过去很早的这个之前就有有一千多年的历史了。那么，在中国的中医来说呢，这个啊、呃、自古以来就有，就中国的中医来说，已经有四五千年的历史了。
ถุงหอมสมุนไพรเหล่านี้ยังปักตัวอักษรที่สื่อถึงความหมายดีๆอีกด้วยค่ะ
เท่าที่ฟังท่านผอนะคะพูดรู้สึกแบบหอมกลิ่นหอมแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนเราบินไปเมืองจีนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ากลิ่นสมุนไพรเนี่ยหอมจริงๆนะคะอย่างที่เห็นนะคะว่าลูกบอลเนี่ยนะคะมีทั้งตัวอักษรภาษาจีนค่ะที่สื่อความหมายได้แบบลึกซึ้งมากค่ะอย่างที่เห็นนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะท่านผอคะ
这个泰国的大象啊，各种各样的这个呃绣的这个呃标志，就是表表示中泰两国这个共同抗疫、相互支持的。这个绣球也是我们中国过去这个少数民族啊互相呃传情，这个特别是女女孩子对这个男孩子赠送他喜欢的人的时候，一个传情的一个信物。哎，这个绣球你可以闻一下，特别香。
里头就是里头有中药的这个味道。那么这个绣球也可以放在自己家里边，挂在床头啊，这个自己自己的卧室或者自己的家里边门口啊什么的。这个里头就是刚才说的，能够防贫、防虫、防病啊，祛湿啊，化瘀，然后呢辟邪，能够净新空气，然后人吸入以后呢，能够增强自己免疫力，防止呼吸道感染。
ถุงหอมบางอย่างก็ทำเป็นรูปบ๊ะจ่างนะคะ เพราะว่าที่จีนค่ะก็มีประเพณีโบราณคือการกินบ๊ะจ่างเหมือนบ้านเราค่ะ อย่างในปีนี้จะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ จึงผลิตถุงหอมสมุนไพรเป็นรูปบ๊ะจ่างด้วยค่ะ ส่วนผ้าที่ใช้นะคะเป็นของชนเผ่าจ้วง ชนเผ่าพื้นเมืองค่ะ มีลวดลายตุ๊กตาที่แต่งกายรูปชนเผ่าจ้วงด้วยเช่นกัน บทบาทแพทย์แผนจีนเห็นได้ชัดเจนก็คือในช่วงของการระบาดโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา แพทย์แผนจีนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่นำมารักษาร่วมกันกับแพทย์แผนปัจจุบันและแผนตะวันตกด้วยค่ะ
เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะคะ ทางการจีนเองเขาก็สนับสนุนให้ชาวจีนใช้แพทย์แผนจีนหรือว่าสมุนไพรจีนเนี่ยร่วมรักษาโรคเป็นอย่างมากด้วยใช่ไหมคะ
我们现在刚才说了嘛，就是中中方这个这次这个
ผอ.
抗疫
กู้หงซิงบอกว่าในช่วงที่โควิด
这个里头也是，
สิบเก้าระบาดทั้งในมณฑลหูเป่ยและตามที่อื่นๆ
呃，花了很多的这个。
มีการระดมทีมแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนจีน นำสูตรยาสมุนไพรจีนออกไปแจกจ่ายให้กับประชาชน และผู้กำลังฟื้นฟูร่างกายจากโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาดีขึ้น จากการใช้แนวคิดการบำบัดฟื้นฟูทางธรรมชาติ แล้วบันทึกเป็นหลักฐานทางการแพทย์ถึงผลการรักษาด้วยค่ะ ในประวัติศาสตร์ จีนมีตำรามากมาย แนะนำพืชสมุนไพรต่างๆ อย่างเช่น เปินเฉากังมู่ เป็นหนังสือเภสัชวิทยาสมัยโบราณ จะบันทึกคุณสมบัติของพืชสมุนไพรต่างๆ และมีงานวิจัยศึกษาตามมาในยุคปัจจุบัน และมีการสกัดกลิ่นของสมุนไพรลงในถุงหอมเหล่านี้ด้วยค่ะ และยังร่วมมือกับนานาชาติ เพื่อการพัฒนาองค์ความรู้ ภูมิปัญญาสู่แพทย์แผนปัจจุบัน และแผนตะวันตกด้วย การแพทย์แผนจีนมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพ ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ ภูมิปัญญา ศาสตร์ทางการแพทย์แผนจีนและไทย ควบคู่กับการพัฒนาแผนปัจจุบัน เพื่อสร้างองค์ความรู้ ความร่วมมือเทคโนโลยีทางการแพทย์ เพื่อต่อสู้กับโรคระบาดในอนาคต มณีนาถอ่อนพนา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน